วันนี้จะมาเล่นเกมคุณครูนะคะ วันนี้มาดูกันเลยค่ะว่าเราจะมาเล่นแบบไหนนะคะ เราถึงแบบที่มันเป็นเข็มนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปเลย นี่เขาบอกว่าให้เราเอาเข็มเนี่ยไปไว้ตรง ที่โซฟาของคุณครูค่ะ งั้นก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ลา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 โอ้ยสุดที่ฉันเบื่อมากเลยกินกาแฟดีกว่า น่าจะเป็นตรงนี้นะคะ ที่คุณครูนั่ง อ่ะเราก็ไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วคุณครูเขาจะไปที่อื่นนะคะ อ่า คุณครูอยู่ตรงนู้น ดูกันค่ะ เฮ้ย นี่ไง เข็มหรือเปล่านะ นี่คือเข็มใช่ไหมทุกคน อ่าเดี๋ยวเข็มไปวาง ผ้านี่ไง มีตรงนี้มีผ้าด้วยแล้วก็เอาผ้ามาทำไมอ่ะ เฮ้ยคุณครูมาแล้วคุณครูมาแล้ว ครูมาแล้วครูมาแล้ว นี่ไงทุกคนครูอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวไปดูคุณครูกันหน่อย นี่ไงคุณครูอยู่ข้างล่างแล้วไงคุณครูมาแล้วมาแล้วลาโอ้ยเจ็บเจ็บไอเด็กบ้าใครทำฉันมาไหม แบแบแบคุณครูฮ่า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  ต่อไปอะไรเนี่ยโอ้โฆษณาค่ะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอข้ามโฆษณาแป๊บเดียว เขาบอกว่าให้ไปช่วยแมวที่โดนขังไว้ในห้องของคุณครู ค่ะ โอ้โหไอ้เบลกูฉันจะฆ่าแกบักอาจมันรอเสียงนางเอะอะโวยวายฮ่าฮ่าฆ่าขังแกไว้แล้วแหละ เหมือนตอนนี้คุณครูน่าจะอยู่ข้างบนบ้านนะคะ ค่อยๆย่องไปอะ ค่อยๆย่อง คุณครูเขาหน้าคุณครูอยู่ในห้องไหนเนี่ย ห้องข้างล่างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่ห้องยิมเหรอ เฮ้ยเหมือนครูจะมาที่ห้องนี้หรือเปล่า ครูไปทำไม ครูมาทางนี้เหรอ เฮ้ยอันนี้มันมีกุญแจอยู่นะคะ ต้องมาตรงนี้หรือเปล่า ต้องมาตรงนี้ก่อน อึ๊บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มันต้องเอาที่ไขเนี่ยแหละที่ไขกุญแจเนี่ย ไปไข ไปไข กุญแจที่คุณครูอยู่ห้องนั้นนะ ไปไข ตอนนี้คุณครูอยู่ห้องไหนเนี่ยห้องนอน ของคุณครูใช่ไหม นี่ไงตรงนี้มันมีแบบ จุดแจที่คุณครูอยู่อะห้องที่อยู่ใกล้ๆห้องสีชมพูอะต้องไปห้องนั้นนะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้เหมือนคุณครูจะอยู่ข้างบนเราเหมือนเราต้องรอให้คุณครูลงไป ชั้นล่างก่อนนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณครูกำลังเดินมาที่ ห้องที่เราอยู่นี่ไงจริงๆด้วย ไปค่ะคุณครูออกไปแล้ว ครูครูครู เดี๋ยว ครูออกไปแล้วค่ะ ก็เข้าเลยสิ นี่ไง ห้องไหนนะ ตอนนี้คุณครูก็ยังอยู่ค่ะ ชั้นบนอยู่ดีค่ะ อืม ไปตรงนั้นไม่ได้อ่ะ เฮ้ยลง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  <gasps> คุณครูลงมาข้างล่างแล้วค่ะ จังหวะนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่เราจะเอา แมวมาจากห้องของคุณครู เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะคะ มันจะมีนี่อยู่ข้างในอ่ะ นี่ไงคะ เปิดเลย เฮ้ย เปิดประตู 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 เย่ ไปไปไปเร็ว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  ว้ายใครมาทำแมวฉันแบบนี้นี่ฉันโกรธฉันโมโหมากเลยไอเด็กบ้า เย่เบเบเบคุณครูคุณครูว้ายว้ายว้ายฮ่าฮ่า ไปต่อไปค่ะ โฆษณาอีกแล้วอืม เราเขา ให้เรา เอาแมงมุมใส่ในสมุดที่คุณครูอ่านค่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ค่ะ ต้องเอาธูปเทียนเนี่ย เอาเอาอันนั้นอะไปใส่ในของเค้กของคุณครูค่ะ เดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนก่อนเราเห็นน้ำยาวิ่งเร็วอยู่นะข้างบนอะ นี่ไงน้ำยานี่ กินเลย เราจะได้มีหลอดเริ่ม หลอดเลือดเพิ่ม ลงธรรมดาดีกว่า นี่อ๋อ นี่ไง เค้กวันเกิดครู ครูมาทางนี้เราก็ต้องไป ทางโน้นนะคะ ครูมา ที่ห้องนี้ทำไม อ๋อเช็ดอาหารเช็ดโต๊ะอะไรประมาณนี้มั้งคะ ตรงนี้มี กับดักด้วยเอากับดักมาวางตรงนี้ดีกว่าเผื่อคุณครูขึ้นมาอะไรอย่างนี้ นี่หย่อนไว้ ครูลงมาที่ ครูกำลังเข้าไปตรง โรงอาหารนะ เฮ้ยคุณครูเดินมาแล้ว ครูกำลังเดินมาแล้วต้องขึ้นไปก่อน ขึ้นมา เพื่อดู ที่นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ นี่ไงนั่งไง จุดเทียนเลยคุณครู วันนี้คือวันเกิดของฉัน หน้าเป่าเทียนผู้โอ้ยหน้าขาวในเลวัน แหวคุณครูว้ายคุณครู เดี๋ยวขอดูแมปก่อนนะคะว่ามีแมปอะไรมั่งนะ อาจารย์ได้ว่ามันจะมี แมปของคุณครูใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือหน้าของคุณครูค่ะ ดีค่ะเนี่ยต่อไปจะเป็นแบบ แมงมุมอ่าไปกันเลย เขาบอกให้เราเอาแมงมุมเข้าไปในสมุดของคุณครูค่ะ อ่า เราอืม ลอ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  สมุดตรงนี้หรือเปล่าคะ ไม่น่าใช่มั้ง คุณครูอ่านสมุดน่าจะเป็นตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้เหมือนเราต้องไปเอาอ่ะ ของที่ห้องนั้นเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้มี กุญแจสีแดงค่ะ คุณครูขึ้นไปข้างบนแล้ว เอาที่แงะก่อนเผื่อมันมีอะไรล็อก อยู่ จะได้แงะ มัน คุณครูขึ้นไปชั้นบนแล้วเราก็จะขึ้นไปชั้นบนเหมือนกันค่ะแต่ว่าคุณครูเขาอยู่ข้างบนอ่ะ ต้องทำยังไงให้ครูลงมาข้างล่างล่ะ ทีนี้ กดกิ่งเรียกครูไง ติ้งนอง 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 มีคนมาหาค่ะ โอ้ย ใครมาหาฉันแต่เช้าเลยเนี่ย คนจะขึ้นดูอะไรสักหน่อย ทำไมคุณครูจะลงมาข้างล่างไหมเนี่ย โอ้ย ไงคุณครูลงมาข้างล่างแล้ว แล้วก็ขึ้นไปข้างบนสิคะรออะไร สิรออะไรรออะไร อุ้ยใครมากดกิ่งเรียกฉันนะ คนก็ทำมากิน เฮ้ยลงไปข้างล่างดีกว่า เจ็บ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  เหมือนคุณครูจะรู้นะคะเนี่ย ว่าเราอยู่ข้าง ตรงนี้เนี่ย มีน้ำยาเร่งสปีดไหมอ่ะ อยู่ห้องไหนเนี่ย น้ำยาเร่งสปีดอะ จำได้ว่าอยู่ห้องไหนอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงน้ำยาเร่งสปีด ชึบกินเลย อืมโอเค ไอห้องคุมขังมันอยู่ตรงไหนอะ ห้องคุมขังอะ กดกิ่งนะหน่อย กิ่ง กิ่ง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  เอ้า ไม่ แล้วกดออกทำไมเนี่ย เอาใหม่เลยอ่ะ ต้องเอาใหม่เลย โถไม่น่าเผลอไปกดเลย ต้องหาเล่นใหม่เลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวคราวนี้จะเล่นแค่ตาสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วนะคะ นี่นะ ขี้เกียจพูดละ โอเค ต้องน่าจะเอาไป มันมีสมุดสองที่เมื่อกี้เราเดินผ่านด้วยค่ะ เออ ไม่ได้จะดูโฆษณาไหมอ่ะ ปิดปิดปิดอ่ะ เราขอขึ้นไปข้างบนก่อนละกัน ตอนนี้เหมือนครูครูก็จะอยู่ข้างบนแล้วก็กดกิ่งเรียกคุณครูฉันหน่อย ติ้งนิ่งนิ่งนองติ้งนองติ้งนอง ครูมาแล้วค่ะครูมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าเพราะคุณครูอยู่ข้างล่าง ว้ายคุณครูอยู่ข้างล่าง ไป ขึ้นมา ครูจะอยู่ห้องไหน ครูจะอยู่ห้อง ห้องไหนห้องไหน ห้องนี้ห้องอะไรไม่ใช่ค่ะ ห้องนี้หรือเปล่า ไหนคุณครูจะติดโซฟาเหรอ ครูน่าจะติดโซฟา ก็ดีสิคะ โอ้ยคุณครูห้องเยอะจังนี่ ใส่ถุงมืออยู่ปะเนี่ย โอเค เฮ้ย ต้องลงไปข้างล่างละ คุณครู ลงคุณครูขึ้นมาละ ดีมากเลยคุณครูพอฉันจะลง พอฉันจะอยู่ข้างล่างเพราะกลัวขึ้นไปเลยค่ะข้างบน ฉันจะอยู่ข้างล่างเอง เฮ้ยคุณครูเริ่มรู้แล้วว่าแมงมุมมันหายไป เอาใส่สมุดคุณครูเร็ว ใส่สมุดคุณครูใส่เข้าไปแล้ว ออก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  บายบายโลกที่แสนโหดร้าย อู้แค่อันนี้แค่แค่ รอค่ะ ฉันลงไปอ่านหนังสือดีกว่า อยู่ดีๆก็รู้สึกอ่านอยากอ่านหนังสือโอ้ลงไปอ่านหนังสือดีกว่าโอ้โห โอ้ เมื่อไหร่จะถึงล่ะเนี่ย โอ้โห วันนี้ก็โหเกินไปแล้วนะคุณครู โอ้ยถึงห้องละ ครูเดินช้าจริงเลย โอ้ยยังไม่ถึงอีกยังไม่ถึงยังไม่ถึงโอเคถึงแล้วอ่านหนังสือดีกว่าไอ้แมงมุมแมงมุมไอ้ ไอ้ เอาละค่ะ ก็จบคลิปกันในเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะไปก่อนนะคะคุณครูบายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย